เสียงฝน ที่กำลังตกอย่างแรง บวกกับลม ที่พัดมาอย่างหนักหน่วง ในวันที่อากาศ เหมือนจะมีพายุเข้า กับห้องนอนที่รกรุงรัง ข้าวของกระจัดกระจาย และผ้าปูที่นอน ที่ยับยุยี่ กุ้ง แม่ม่ายสาวใหญ่วัย สี่สิบห้า ปี เธอกำลังเก็บข้าวของในห้องนอนของเธออย่างขมักเขม้น และจัดของให้เข้าที่ เธอค่อยๆเช็ดน้ำ ที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วห้อง กับขวดเหล้าเบียร์อีกหลายขวด จาน ชาม กับแกล้ม ที่มีแต่อาหารรสแซ่บ เธอค่อยๆเปลี่ยนผ้าปูเตียง เป็นสีแดงลายดอกกุหลาบ รับเทศกาลวันวาเลนไทน์ ที่กำลังจะเข้ามาถึง กับเปลี่ยนผ้าม่านให้เป็นสีชมพู และช่อดอกกุหลาบหลากสี ที่มีทั้งสีขาว แดง ชมพูเหลือง ดูแล้วสวยมาก กุ้ง เธอใช้เวลานานนับชั่วโมง ในการเปลี่ยนสไตล์สีสันของห้องนอนของเธอ ให้รับกับเทศกาลวันวาเลนไทน์ ที่กำลังที่จะเข้ามาถึง หลังจากที่หนุ่มน้อยทั้งสองคน ที่เขาเพิ่งจะรู้จักกัน จากงานประจำปีในตัวเมืองที่เธออาศัยอยู่ เขาเพิ่งจะออกจากบ้านของเธอไป ในตอนเช้ามืดที่ผ่านมา เอกกับบอล คือเด็กหนุ่มทั้งสองคนนั้น ที่พวกเขาอายุไล่เลี่ยกัน ราวประมาณ ยี่สิบห้า ปี เด็กหนุ่มสไตล์บ้านๆ ที่สูงราว หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรทั้งคู่ และผมสั้นทรงสกินเฮด ที่เป็นเช่นนั้น ก็เพราะว่าทั้งคู่ เพิ่งที่จะสึกมาเมื่อไม่นานมานี้ และเธอ ก็เจอกันกับพวกเขา ที่ร้านขายปลาหมึกย่างแห่งหนึ่ง ในงานประจำปี เมื่อคืนที่ผ่านมา โดยที่เด็กหนุ่มทั้งสอง เป็นฝ่ายทักทายเธอก่อน กุ้ง เธอเป็นแม่ไม้สาวใหญ่ ที่ตกผู้ไม้มานานหลายปี เธอเป็นสายเหงา ชอบเที่ยว เฮฮาปาร์ตี้ และที่สำคัญ เธอชอบผู้ชายที่มีอายุน้อยกว่าเธอ กุ้ง เธอเป็นสาวใหญ่ที่เอาใจเก่ง และเธอชอบเอาใจเด็กๆหนุ่มๆอยู่เสมอ เธอพูดคุยกับเด็กหนุ่มทั้งสองคนอย่างถูกคอ จนเธอชวนให้เด็กหนุ่มทั้งสองคนมาที่บ้านของเธอ เมื่อคืนวานที่ผ่านมา และทั้งคืนที่ผ่านมา ก็เป็นเวลาที่ดี ของความสุข ที่พวกเขาแลกเปลี่ยน และมอบให้แก่กันทั้งสามคน กับสายฝนที่ตกลงมาทั้งคืนจนรุ่งเช้า อากาศที่เย็น และเป็นใจ ทำให้มันเป็นคืนที่สวยงามของเธอ และทำให้เธอคลายเหงาได้เป็นอย่างดี กุ้ง เธอจิบกาแฟเบาๆ กับปาท่องโก๋ที่แสนอร่อย เธอค่อยๆเอนตัวลงนอนบนเก้าอี้นอนช้าๆ เธอยิ้มเล็กน้อยที่มุมปาก แล้วค่อยๆหลับตาลง เพื่อที่เธอจะได้พักผ่อนเอาแรงไว้ กับนัดครั้งต่อไป กับสองหนุ่มน้อย ในค่ำคืนที่จะมาถึงนี้ ฝนก็ตกทั้งวัน มันทำให้เธอ รู้สึกเหงา และว้าเหว่ขึ้นมาเป็นระยะระยะ เฮ้อ เมื่อไหร่จะค่ำสักทีนะ กุ้ง สาวใหญ่วัยสี่สิบห้าปี เธอพูดกับตัวเองเบาๆ แล้วค่อยๆหลับไป